สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมหมอซองนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาของชาวสีธาตุน้ำนะผมได้แก่ชาวสีมีนกรกฎและก็ชาวสีพิจิกนะครับผมว่าดวงชะตาการงานการเงินความรักเนี่ยตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเดือนมิถุนายนเนี่ยจนถึงสิ้นปี2564เนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เราเช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวงการงานการเงินกันก่อนสำหรับชาวสีธาตุน้ำนะผมได้แก่ชาวสีมีนกรกฎและก็พิจิกนะครับผมก็มาเริ่มดูกันก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เปิดไพ่ที่3ใบเหมือนเดิมนะครับอัศวินถือดาบนะครับแล้วก็แปะไม้เท้า Eight of Wands แล้วก็ควีนถือไม้เท้าเข้ามาสำหรับชาวสีธาตุน้ำหลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมานะครับอัศวินถือดาบเข้ามา หลายท่านเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับผ่านอุปสรรคไปแล้วเพราะไพ่ใบนี้คือเหมือนกับตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเดือนมิถุนายนหลายๆท่านเนี่ยเขารู้สึกเหมือนกับมันดีขึ้นมันฟันฝ่าอุปสรรคใครที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วต้นปีนี้หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ดีกว่าเดิมเพราะเหมือนกับอัศวินถือดาบเขาบอกว่าเหมือนกับมันฟันฝ่าไปได้แล้วมันผ่านไปได้แล้วมันผ่านไปได้เนี่ยไม่มากก็น้อยแต่ผ่านไปได้มากมันก็น้อยแค่ไหนมันมีมังกรตัวเล็กมันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ตามมาอยู่แต่อัศวินถือดาบในที่นี้กับไพ่ขึ้นมาแปดไม้เท้าสุดท้ายปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปในช่วงปีนี้นั่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาอยู่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาสะสมเล็กๆน้อยๆที่ตามไปถึงกลางปีบ้างแต่พอประมาณกลางปีเดือน6เดือน7เนี่ยพอเดือน8ปุ๊บเนี่ยมันเป็นไพ่8ไม้เท้า Eight of Wands เข้ามาก็จะสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ทั้งหมดจนภายในปีนี้จนเหมือนกับมันไม่เหลือปัญหาอะไรที่เข้ามากังวลใจอีกในเรื่องของการงานไพ่8ไม้เท้าเข้ามาเป็นงานที่เด่นค่อนข้างจะเรื่องของการที่ import export นำเข้าส่งออกค้าขายกับต่างประเทศค้าขายออนไลน์หรือธุรกิจที่เหมือนกับสื่อสังคมโซเชียลหรือการที่เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนกับทางโซเชียลทางเว็บเพจทางอะไรขึ้นมาหรือการที่เหมือนกับติดต่อสื่อสารประสานงานอย่างเงี้ยจะค่อนข้างจะเด่นแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้าเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือเป็นลูกน้องหรือเป็นลูกจ้างหรือว่าทำงานบริษัทอยู่เนี่ยไพ่ควีนถือไม้เท้าเข้ามากับไพ่แปดไม้เท้าคิดว่าการงานที่ทำอยู่นี่ก็จะมีการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นนะผมหรืออาจจะเหมือนกับมีได้รับเงินเดือนปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือมีการที่เหมือนกับขยับขยายเรื่องของงานที่ก้าวหน้ามากขึ้นโอกาสที่เหมือนกับฟันฝ่าอุปสรรคงานประจำได้เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้คือบอกชาวสีธาตุน้ำหมายความว่าคุณเป็นตัวตนของผู้หญิงถือไม้เท้า Queen of Wands เป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นในการงานตั้งใจทำงานเป็นคนที่เหมือนกับมีความคิดโดดเด่นเรื่องของการงานอยู่แล้วนะครับค่อนข้างจะตั้งใจทำงานแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็อดทนก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับประสบความสำเร็จเรื่องของการงานในที่เป็นงานประจำก็จะเหมือนกับมีปรับตำแหน่งอยู่ได้ใครมีปัญหาก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องของงานประจำได้แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า งานส่วนตัวเนี่ยก็มีไพ่ขึ้นมาว่าแปะไม้เท้าเข้ามากับอัศวินถือดาบก็ถือว่ากิจการค้าขายเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับมีการขยับขยายร้านใครอยากจะลงทุนร้านเพิ่มหรือเปิดร้านใหม่หรือลงทุนกิจการเพิ่มขึ้นมาหรือทำรายได้ทางออนไลน์ทางรายได้ทางเหมือนกับเปิดขยับขยายร้านค้าสาขาหรือการเปิดกิจการใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องเดือน6เป็นต้นไปถึงปีนี้ทั้งปีเลยสามารถทำได้สำหรับชาวสีธาตุน้ำนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูไพ่ต่อ ไพ่9ดาบเข้ามานะครับ Nine of Swords ไพ่8ถ้วยเข้ามานะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเด็ก1ถ้วยนะครับค่อนข้างจะดีไพ่1ถ้วยแต่ไพ่9ดาบนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันไพ่8ไม้เท้าสำหรับคนที่สอบน้องๆหนูๆนะผมใครสอบเข้ามหาลัยเปลี่ยนงานโยกงานเนี่ยหรือย้ายงานถามว่าจะได้งานทำไหม ผ่านไปได้ไหมได้งานทำหรือเปล่าสอบผ่านหรือเปล่าไพ่8ไม้เท้าที่นี่คือเหมือนกับสอบผ่านนะกันนะครับอัศวินถือดาบถ้าเกิดสอบไม่ผ่านติดศูนย์ก็อาจจะเหมือนกับแก้ไขได้มศหรือพวกอะไรเงี้ยไม่ผ่านติดสอบติดศูนย์อะไรเงี้ยก็สามารถแก้ได้ จบในปีนี้ไหมจบในปีนี้นะกันนะครับจบเกรดหรือเรารวมได้ตอนฝ่าอุปสรรคไปได้นะกันแต่เกิดใครสอบเข้ามหาลัยอาจจะไม่ได้ลำดับที่1ก็ลำดับที่2ลำดับที่3เป็นลำดับต่อไปสำหรับคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรสอบเข้านะครับ มหาลัยต่างๆเพราะฉะนั้นไพ่ควีนถือไม้เท้าใบนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของการที่ใครมีความมุ่งมั่นเป็นคนที่ตั้งใจอยู่แล้วเรื่องของการเรียนการสอนการสอบเข้าสถานที่ต่างๆแต่ถามว่างานราชการมีไหมไพ่มันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็ยังไม่พูดถึงงานราชการนะครับอันนี้ผมต้องดูตามไพ่จริงๆนะ ก็มาดูไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Swords เข้ามาหรือไพ่9ดาบใครที่จิตตกกังวลใจหรือมีความเครียดตกงานหรือว่างงานอยู่เนี่ยนอนเศร้าๆอยู่นะครับกำลังหางานหรือว่างงานอยู่ไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลใจเนี่ยแนะนำว่ามีไพ่แปะไม้เท้าเข้ามาที่ผ่านมาจะผิดหวังเสียใจกับการที่ไปสอบผิดหวังมาเยอะเจ็บปวดเครียดมาเยอะกับการทำงานต่างๆนานาหรือมีความผิดพลาดล้มเหลวบ้างไพ่แปะไม้เท้ากับไพ่9ดาบเนี่ยค่อนข้างจะตรงกันข้ามถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวเนี่ยคุณคงไม่รู้สึกเหมือนกับประสบความสำเร็จในวันนี้หรอก เพราะฉะนั้นเกิดใครก็ตามผมบอกไปแล้วว่าไพ่9ดาบเราเจ็บเราเสียใจเรากลัวกลัวจะล้มอีกกลัวจะพลาดอีกไพ่แปะไม้เท้าบอกว่าอย่างน้อยมันก็ได้ทำอย่างน้อยมันก็ลงมือทำได้อะเพราะฉะนั้นเกิดเราไม่เคยล้ม เราไม่เคยทำเนี่ยมันก็ไม่กล้ามันก็ไม่หรอกไม่มีหรอกนะครับผมว่าใครจะประสบความสำเร็จในครั้งแรก นะครับไม่ว่าจะเป็นสตีฟจ็อบส์หรือใครก็ตามหรือว่าพวกแบบ ลุงคนที่ขาย KFC อ่ะเขาต้องเคยล้มเหลวมาทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันล้มเหลวก่อนที่จะลุกขึ้นยืนได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการให้กำลังใจชาวราศีธาตุน้ำหรือการบอกคุณว่าคุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคุณสามารถไปต่อสามารถลงมือทำได้นะเพียงแต่ไพ่9ดาบเก็บเอาความผิดหวังความเสียใจความเป็นทุกข์ที่มีเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงกำลังใจไม่ให้ท้อใจดีกว่าเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอะไร1ถ้วยหรือ Eight of Cups เข้ามาใครอยากจะเปิดกิจการทำอาชีพส่วนตัวเปิดร้านค้าหรือลงทุนใหม่ๆนะผมเริ่มงานใหม่สร้างงานใหม่หรือว่าเปิดงานธุรกิจใหม่ทำลงทุนอะไรใหม่ๆหรือทำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยหรือทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไพ่1ถ้วยใบนี้บอกว่าเหมือนกับมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีความสุขจับต้องได้อย่างน้อยก็ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยก็แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดผมทำนายว่าสิ่งที่เราเคยล้มไปเนี่ยหรือสิ่งที่เราเคยผิดหวังไปเนี่ยกิจการค้าขายจะดีขึ้นหรือเปล่าแน่นอนกลางปีเป็นต้นไปถึงปลายปีเนี่ยมีโอกาสที่จะดีขึ้นจะเห็นได้ชัดเรื่องของการที่ไปไพ่แปดถ้วยเข้ามา แปดถ้วยก็คือแปดไม้เท้าตั้งแต่หลังสิงหาคมเป็นต้นไปปลายปีจะเด่นชัดในเรื่องของต้นปีหน้าเป็นต้นไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Eight of Cups เป็นตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะครับมันมีหลายอย่างที่จะเหมือนกับหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีหลุดพ้นจากความมืดออกมาจากความมืดออกมาจากความเสียใจออกมาจากความผิดหวัง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ออกแปดไม้เท้าแปดถ้วยแล้วก็9ดาบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณอาจจะมีการจิตตกกิจการไม่ดีบ้างอะไรเงียบเหงาบ้างแต่กลัวการลงทุนกลัวความผิดหวังหรือมีการที่เหมือนกับว่างงานอยู่เนี่ยไพ่แปดถ้วยแปดไม้เท้าใบนี้ว่ามันจะเหมือนกับพุ่งไปข้างหน้า นะครับหรือฟันฝ่าอุปสรรคไปได้สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใครมองหางานก็จะได้งานในปีนี้ช่วงเดือน8หรืออาจจะได้ก่อนก็ได้นะครับผมส่วนใหญ่ก็ทำงานจะได้ก่อนและไพ่8ไม้เท้าที่นี้เกิดใครเหมือนกับ ลงทุนใหม่ๆทำกิจการใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำว่าช่วงเดือน8เป็นต้นไปก็สามารถทำหรือเริ่มกิจการแล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยนั่นเองนะครับ ก็มาดูเรื่องงานเรื่องเงินไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับผมขอโทษด้วยนะเดี๋ยวผมดูไพ่ให้ ไพ่คิงถือดาบ Emperor Strength เข้ามานะครับแล้วก็ไพ่10เหรียญอ่ะเรื่องเงินขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็เดี๋ยวมาดูเรื่อง The Strength เข้ามา The Strength ในที่นี้คือการที่เหมือนกับผมอยากจะบอกหรือเตือนเรื่องของการที่มันทำงานหนักชาวสีธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ขอโทษครับผมพิจิกมีนและก็กรกฎเนี่ยค่อนข้างจะทำงานหนัก The Strength คือการเหมือนกับควบคุมการพักผ่อน ภาวะความเครียดความเศร้าอยากให้คุณเนี่ยเหมือนกับไปออกกำลังกายหรือว่าพยายามผ่อนคลายพยายามอดทนมากๆพยายามมีสติพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือการที่คุณทำงานหนักนะครับทำงานหนักแล้วก็เหมือนกับพยายามควบคุมเรื่องของอารมณ์บางทีมีไพ่คิงถือดาบเข้ามาอาจจะมีความเครียดเรื่องอารมณ์การโมโหอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เหมือนกับคุณเนี่ยอย่าไปเครียดมากเกินไประวังเรื่องการที่เครียดเกินไปเรื่องของการงานนะครับผมไพ่คิงถือดาบหมายถึงว่าบางทีเนี่ยใช้อารมณ์ในการทำงานหรือทำอะไรที่มันผิดพลาดไปเนี่ยอาจจะมีไพ่เก้าดาบตามมาความผิดหวังการทะเลาะการขัดแย้งอะไรเงี้ยกันเกิดขึ้นมาในที่ทำงานก็ได้เพราะถ้าเกิดใครทำงานอยู่แล้วมีปัญหากันเนี่ยแนะนำว่า The Strength เข้ามาให้นิ่งๆให้ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ทำในสิ่งที่ควรทำให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ขึ้นมา Emperor เข้ามา เรื่องของการงานต่อการงานเนี่ยมีไพ่ Emperor เข้ามาสำหรับคนที่ลงทุนค้าขายกับต่างประเทศเจ้าของกิจการหรือเป็นพวกเจ้าของผู้จัดการนะครับผมหรือตำแหน่งพวกหัวหน้างานเนี่ยก็จะสามารถโดดเด่นค่อนข้างจะเหมือนกับมีการปรับตำแหน่งทหารตำรวจหมอใครอยากจะสอบเข้าทหารเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่น Emperor ตำรวจข้าราชการอะไรเงี้ยครูอะไรเงี้ยต่างๆนานามันขึ้นมาแล้วก็สามารถทำได้ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นตามที่เราต้องการคิงถือดาบเข้ามาคิงถือไม้เท้าเข้ามา Emperor เข้ามา3อาชีพนี้คือเรื่องของอะไรงานประจำนะครับงานเจ้าของกิจการทหารตำรวจหมอผู้จัดการนะครับผมหรือพวกแบบผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของกิจการที่เป็นนักธุรกิจเข้ามานั่นเองค่อนข้างจะโดดเด่นเลยเรื่องของงานหลายๆอย่างค่อนข้างจะโดดเด่นของชาวสีธาตุน้ำนะครับ โอเค ก็มาดูไพ่การเงินใบสุดท้ายกันนะผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Coin นะครับผม Ten of Pentacles นั่นแหละ10เหรียญก็เรื่องการเงินของชาวสีธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะครับเป็นคนที่เหมือนกับขยันอดทนก็ทำให้คุณเนี่ยมีคนเก่งเรื่องของงานมีความรู้ความสามารถเรื่องของการงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปเนี่ยเชื่อมั่นในการกระทำเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตัวเองตั้งใจขยันมุ่งมั่นแบบนี้เอาไว้และไพ่10เหรียญคืออย่าไปกลัวอย่าไปผิดหวังเพราะเรื่องของการงานที่คุณผิดหวังไปเนี่ยมันทำให้คุณเติบโตมากขึ้นมีความมั่นคงเรื่องของเศรษฐกิจการงานการเงินที่คุณมีมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นขอทำนายดวงชะตาการเงินก่อนเลย นะครับผมชาวสีธาตุ น้ำหลายท่านเลยนะครับพิจิกมีนกรกฎเนี่ยว่า10เหรียญอย่างน้อยการเงินของคุณในปีนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยจับต้องได้ตั้งแต่ช่วงของปีนี้ทั้งปีอาจจะมีการเงินที่ปังขึ้นค้าขายดีร่ำรวยในการขอตอบแบบนี้เลยว่าเงินดีมากกิจการที่คุณทำทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผลตอบรับผลตอบแทนว่าเหมือนกับ The Strength เข้ามาเหนื่อยแต่ได้เงินเป็นก้อนเหนื่อยแต่ได้เงินเยอะเหนื่อยแต่ได้กำไรผลผลิตโอเคใครที่อยากจะดูเรื่องผลผลิตผลตอบแทนการลงทุนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่อนข้างจะออกเป็นไพ่10เหรียญเข้ามาคือมีความสุขจับต้องได้มีความมั่นคงนะครับผมดีใจเฉลิมฉลองนะครับร่วมดื่มร่วมกินร่วมกันเก็บเกี่ยวนั่นเองก็คือผลตอบแทนผลตอบรับโชคลาภเรื่องการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของไพ่10เหรียญเข้ามามีความมั่นคงมั่งคั่งเรื่องของการเงินนั่นเองสำหรับชาวสีธาตุน้ำหลายท่านในปีนี้ตั้งแต่มิถุนายนถึงปลายปีนี้ นะครับก็ทำแล้วรวยทำแล้วปังอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักของชาวสีธาตุน้ำนะผมพิจิกมีนแล้วก็กรกฎนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ไพ่ The High Priestess เข้ามานะผมแล้วก็ King of Cup แล้วก็แปะถ้วยเข้ามาก็เดี๋ยวมาดูกันทีละ3ใบเหมือนเดิมไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า The High Priestess เข้ามาสำหรับผู้หญิงหลายคนถ้าเกิดคุณกำลังรอคอยคนรักเก่าๆมีปัญหากับคนที่คุณรักเนี่ยหรือคุณโสดอยู่เป็นผู้หญิง The High Priestess เข้ามาไพ่ The High Priestess ใบนี้คือการที่เหมือนกับเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนผู้หญิงที่เชื่อมั่นในความรักผู้หญิงที่เชื่อมั่นในความถูกต้องศีลธรรมนะครับเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนแล้วก็มีรักใครเนี่ยก็จะรักมากทุ่มเทแล้วก็รอคอยใครสักคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ให้ใครไปเนี่ยด้วยความรู้สึกทั้งหัวใจเลยแหละเรารักใครแล้วเรารักเขาเหมือนกับเฝ้ารอเขาได้อดทนกับเขาได้ใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกำลังคุยกันอยู่รอคอยคนรักเก่ากลับมาหรือโสดอยู่ก็ตาม4อย่างเนี้ยได้มีไพ่ขึ้นมาว่า King of Cup คนรักของคุณเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าพระราชาถือถ้วยก็ได้รับคนรักของคุณกลับคืนมาแม้ผู้หญิงผู้ชายก็ตามที่เป็นแบบนี้หรือโสดอยู่ก็ตามดูได้หมดเลยก็ได้รับคนรักของคุณที่เป็นไพ่ King ถือถ้วยคือพระราชาถือถ้วย จะรับถ้วยได้รับความสุขได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณเฝ้ารอเอาไว้คนโสดก็จะพบเจอคนที่เป็น King of Cup พบเจอคนที่อบอุ่นพบเจอคนที่ใส่ใจพบเจอคนที่เหมือนกับกลับคืนมาเป็นคนดีคนเดิมคนที่เข้าใจเราจริงๆหรือคนที่รักคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาแบบฐานะที่แบบว่าเป็นคนรักคุณทันทีแต่เป็นคนที่เหมือนกับกลับมาดูแลกลับมาใส่ใจคุณเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วไพ่ King of Cup เป็นว่าคุณมีโอกาสที่พบเจอคนโสดนะพบเจอคนรักที่เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ หรือคนที่เหมือนกับอายุน้อยกว่าหรือยังไงก็ตามแต่เขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่เหมือนกับอบอุ่น ดูแลเราได้ให้ความปกป้องให้ความรู้สึกว่ามันสบายใจเวลาอยู่กับเขาอะให้ความรู้สึกที่เหมือนกับเขาสามารถ protect สามารถเข้าใจเราเป็นคนที่เหมือนกับเรื่อยๆช้าๆแต่เหมือนกับว่าอะไรมันมีความสบายใจมีความรู้สึกที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนคนนี้คนที่เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างจะออกมาในรูปของคนที่เขามีความคิดเป็นคนที่เหมือนกับค่อยๆคุยกับเราแล้วก็เข้าใจคนเป็นคนที่เหมือนกับมีสร้างความอบอุ่นสร้างความเชื่อมั่นเชื่อให้เรารู้สึกว่าคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเคยเจอความรักที่มันเจ็บปวดเคยเจ็บเคยเสียใจเคยช้ำมานานแค่ไหนอะทำให้เป็นเรา The High Priestess เข้ามาเราลืมไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะตามเจ็บปวดเสียใจร้องไห้หรือเคยถูกทิ้งมา จะเจอคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับทำให้คุณลืมไปเลยว่าคุณเคยเจ็บเคยเสียใจมาแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cups เข้ามาหรือไพ่8ถ้วย นะครับไพ่8ถ้วยเป็นที่เป็นภาพของผู้หญิงคนที่กำลังเดินจากบางสิ่งบางอย่างไป นะครับ หรือการปล่อยวาง เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่ว่าถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าเรายังเสียใจ ยังร้องไห้อยู่เนี่ย ปีนี้ถ้าใครยังโสดอยู่อยากให้คุณเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความเจ็บปวดซะเพราะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เดินออกมาอย่าไปกลัวความรักอย่าไปกลัวเสียใจอย่าไปกลัวความเจ็บปวดใครหลายคนมักจะกลัวเขาจากไปอีกจะกลัวโดนทิ้งจะกลัวเสียใจแต่ไพ่8ถ้วยไปดูว่าถ้าเกิดเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจเนี่ยวันนี้เราอาจจะไม่เจอคนดีๆแบบนี้ก็ได้นะวันนี้เราอาจจะเหมือนกับไม่เดินมาเจอคนที่เขาอยากจะดูแลอยากจะรักเราก็ได้นะเราอาจจะไม่เจอคนที่ทำให้เราลืมไปเลยนะว่าเราเคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้มานานแค่ไหน เพราะฉะนั้นไพ่8ถ้วยเป็นที่ว่าในวันที่คุณเดินจากใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาจะกลับมาดึงคุณไว้ก็ได้ เขาจะกลับมาหาคุณก็ได้เหมือนที่คุณเฝ้ารอเหมือนที่ผมทำนายไปแต่ถ้าเกิดคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะกลับมาดูแลเรากลับมาคุยกับเราดีขึ้นแต่ก็ขอตอบไปก่อนเลยว่าก็ยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนเดิมอยู่ดีก็ต้องทำนายตามไพ่เพราะไพ่8ถ้วยบอกว่ามันคือการที่เหมือนกับคุณต้องควรจะให้โอกาสตัวเองในการที่เดินออกมา ถ้าเกิดคบกับเขาเกิน8เดือนหลายปีแล้วแล้วมัน8เดือนเนี่ยมันคือคำตอบว่าถ้าเกิดเขาจะรักเนี่ย8เดือนเนี่ยเขาก็รักยืนเฉยๆเดินออกมานั่งรอเขาตรงเนี้ยเขาก็รักเพราะฉะนั้นไพ่3ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือการเหมือนกับผมจะบอกว่าถ้าเขาจะรักนั่งเฉยๆยืนอยู่เฉยๆเดินออกมาเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะทักออกมาเขาก็ทักนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเปิดไพ่3ใบเหมือนเดิม Devil 2เหรียญเข้ามาแล้วก็ไพ่ขึ้นมาว่า Queen ถือไม้เท้าก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของไพ่ Devil กันก่อนการเตือนการบอกให้ชาวสีธาตุน้ำเนี่ยท่านเนี่ยกรกฎพิจิกมีนเนี่ยให้ระวังเรื่องของการที่เป็นไพ่ Devil เข้ามาความรักที่เป็นเหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกความรักของการโดนหลอกการโกหกสุดท้ายเธอมาหลอกกันสุดท้ายเธอมาโกหกกันว่าให้รักให้รอหรือการที่เหมือนกับหลอกให้เสียตัวเสียใจแล้วก็ล่ามโซ่เอาไว้อะด้วยการผูกพันอะใครก็ตามอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเกิน8เดือนคบกับเขาคุยกับเขา8เดือนแล้วมันไม่ชัดเจนเนี่ยเดินออกมาเถอะอย่าให้เป็นบ่วงอย่าให้เป็นบ่วงคล้องคออย่าให้มันเป็นเรื่องที่เป็นผิดศีลผิดธรรมที่เหมือนกับอยู่แบบนี้ไปแล้วไม่ได้อะไรมีแต่ทำร้ายตัวเองมีแต่อยู่ในบ่วงความบาปกรรมการเจ็บปวดการเสียใจกันไปมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรอกและไพ่ Devil ใบนี้บอกว่าระวังเรื่องของความที่เหมือนกับความรักที่มันมาหลอกลวงฉาบฉวยนะครับผมความรักที่เหมือนกับมาหลอกมีคนมีแฟนอยู่แล้วก็มาคบกับเราอย่างเงี้ยให้ระวังให้ดีเลยนะครับเพราะไพ่ใบต่อมาคือไพ่2เหรียญเข้ามาไพ่2เหรียญคือการบอกชาวสีธาตุน้ำแบบท่านว่า2เหรียญ Two of Pentacles คบกับใครคุยกับใครเนี่ยต้องลองเปรียบเทียบดูว่าเขามีเวลาให้กับเราบ้างหรือเปล่ามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเหมือนหยินและหยางเห็นไหมครับมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างข้อดีเขาเคยทำอะไรให้เราบ้างไหมเขาเคยทำอะไรเพื่อเราบ้างเขาเคยมาเจอคุณหรือเปล่าเขาคุยกับคุณเกิน2เดือนแล้วเขามีความมาหาคุณบ้างหรือเปล่ามีซื้อของมีห่วงใยเราไหมมีถามสารทุกข์สุขดิบเราบ้างหรือเปล่ามีสิ่งดีๆให้กับเราบ้างหรือเปล่าหรือมีแต่ว่าคบกันมาเนี่ย Devil มีแต่อย่างอย่างเดียวเลย มีแต่สิ่งที่มันแบบเลวร้ายอย่างเดียวเลยเอาแต่หลอกเงินเราแต่ขอให้เราช่วยเหลือนั่นช่วยนี่เอาแต่หลอกมาหาเรามาเจอเราเวลาแฟนเขาไม่อยู่หรือมีการคบซ้อนหรือมีการเหมือนกับหลอกมาผูกมัดกับเราเหมือนกับตามล่ามโซ่เอาไว้อะหลอกมีอะไรกันอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen ถือไม้เท้ากับ The High Priestess ชาวสีธาตุน้ำส่วนใหญ่เป็น The High Priestess เข้ามาเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์หน้าตาดีแต่เชื่อคนง่ายนะครับเชื่อคนง่ายบางทีก็เจ็บเพราะรักคนง่ายเชื่อคนง่ายเวลารักใครรักมากรักคนยากไหมขอโทษรักคนยากขอโทษทีพูดผิดเพราะ Queen of Wands เข้ามาเป็นคนที่รักคนยากแต่เวลารักแล้วเนี่ยรักมากรักทั้งหัวใจรักจนยอมทุกอย่างรักจนยอมโง่เลยบางทีต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับจนทำให้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Queen ถือไม้เท้าเข้ามาอยากให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงถือไม้เท้าผู้หญิงที่ strong ผู้หญิงที่แข็งแกร่งคบกับใครเนี่ยต้องดีกว่าอยู่คนเดียว มีแฟนต้องดีกว่าอยู่คนเดียวหรือคุยกับใครหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามควรจะต้องมีความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมันดีกว่าอยู่คนเดียวปรึกษาหารือกันได้คุยกันได้และใช้เวลาของกันเนี่ยไพ่สองเหรียญเข้ามาคือของการที่เหมือนกับคุยกับใครหรือคนโสดก็ตามควรจะใช้เวลาในการคบหากันหรือคุยกันรู้จักกันเนี่ยให้มันเกิน2เดือน3เดือนขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยต้องเกิน2เดือนอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าภายใน2เดือนไปคบกับเขาต้องระวังเลยนะความสัมพันธ์ที่มัน The High Priestess เข้ามา Devil ไม่ใช่ว่าจะเจอแต่คนดีๆเข้ามานะ King of Cups ใช่คนดีแต่ระวังคนที่มันเป็น Devil เป็นปีศาจซาตานที่เขาจะเข้ามาแฝงเข้ามาเพราะคุณเนี่ยเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามา หน้าตาดีมีเสน่ห์สวย นะครับรักคนยากแต่เวลารักรักมากจริงใจจริงจังเลยนะครับทุ่มเททุกอย่างยอมทุกอย่าง เขาจะทำอะไรเราก็ยอมแล้วตอนนั้นน่ะไพ่ใบต่อมาผม The Strength เข้ามานะครับแล้วก็9ถ้วย แล้วก็ Temperance เข้ามาแล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะครับผม The Star เข้ามาเนี่ย The Star เข้ามา The High Priestess อันนี้ก่อนเลย ค่อนข้างจะโดดเรื่องของการที่ดวงของคนที่เหมือนกับ King of Cup The High Priestess แล้วก็ The Star เข้ามาชาวสีธาตุน้ำพิจิกมีนกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหน้าตาดีหรือมีเสน่ห์เรื่องของตัวผู้หญิงที่เหมือนกับอ่อนโยน นะครับแล้วก็มีไพ่ The Star เข้ามาจะมีดวงของการที่เหมือนกับมีคนมาเมตตาอุปถัมภ์อยากจะเก็บเรามาเลี้ยงดูอยากเก็บเรามาดูแล The Star เข้ามากับ King of Cup เจอผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์เราเข้ามาเมตตาเราเพราะฉะนั้นดวงของชาวสีธาตุน้ำเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณมีดวงชะตาที่พบเจอความรักที่คนดีๆเข้ามาที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาและชีวิตของคุณดีขึ้นเคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้มาแค่ไหนอะ The Star เข้ามาคือเหมือนกับมาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยตื่นหายเจ็บหายปวดหายเสียใจฉันลืมไปหมดแล้ว ฉันลืมไปหมดแล้วเรื่องความเจ็บเรื่องความเสียใจเพียงแค่พบเจอคนคนนี้ผู้ชายถือถ้วย ที่เขาเอาความรู้สึกดีๆเอาความรักเอาแก้วที่ว่างเปล่าเนี่ยเพื่อมาให้คุณว่าคุณหิวน้ำหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างกินอะไรมาหรือยังถ้ายังกินข้าวด้วยกันหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะฉะนั้นไพ่ King of Cup ใบนี้คือไพ่ขึ้นมาว่าคนรักที่เขาพร้อมจะดูแลพร้อมห่วงใยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขาต้องพูดอะไรกับคุณแต่เขาเหมือนกับ ค่อยๆคุยกับคุณด้วยความรู้สึกที่มันเป็นความอบอุ่นน่ะความเข้าใจคุณมาตลอดไม่เคยมานั่งโกรธหรือเกลียดคุณเลย แต่เขาเนี่ยมีแต่ความห่วงใยความใส่ใจและความอบอุ่น ให้กับคุณตลอดเวลา นะครับหรือคุณอาจจะเหมือนกับเงียบไปหรือหายไปแต่เขาก็ยังเหมือนเดิมยังอดทนเข้มแข็ง หลายคนอาจจะคุยกับชาวสีธาตุน้ำนะครับผมด้วยกันเองนะครับหรือชาวสีธาตุไฟ นะครับเท่าที่ดูนะ ชาวสีธาตุไฟนะครับผมแล้วก็ชาวสีธาตุอะไรบ้างเอ่ยก็แล้วแต่ใครอยู่ใครก็ได้นะครับก็มาดูไพ่กันต่อนะครับเรื่องของไพ่ The Strength เข้ามา The Strength ในที่นี้คือไพ่ของการที่เหมือนกับผมอยากจะบอกชาวสีธาตุน้ำหลายท่านเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนเหมือนกันพอไพ่ขึ้นมาเรื่องของอะไร Queen ถือไม้เท้าเข้ามา ใจร้อนก็พยายามอดทนให้มากขึ้นนี่คือการเตือนความสัมพันธ์หลายท่านว่า The Strength เข้ามาพยายามอดทนกับความสัมพันธ์พยายามอดทนให้มากๆพยายามนิ่งมากๆพยายามทำความรู้จักทำความเข้าใจกันและกันเพราะบางทีอาจจะเจอปีศาจซาตานเข้ามาเราก็ต้องเรียนรู้เขาว่ามันมีข้อดีข้อเสียหยินหยางเนี่ยสองเหรียญเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้น The Strength ใบนี้บอกว่าความรักของชาวสีธาตุน้ำหลายท่านเนี่ยคุณมีความรักที่เหมือนกับอาจจะเจอชาวสีธาตุไฟธาตุน้ำด้วยกันหรือธาตุลมหรือธาตุอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับกับใครก็ได้ทั้งนั้นแต่ The Strength คือการเตือนบอกว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันต้องอดทนกันและกันต้องเข้าใจกันและกันเขาอาจจะทำอะไรลงไปที่มันไม่ถูกต้องแต่บางทีเขาก็ทำไปด้วยความไม่ตั้งใจแต่อยู่ที่เราสองคนเนี่ยจะใช้อารมณ์ในการคุยกันหรือจะใช้ไพ่ขึ้นมาว่าอะไร Temperance ใช้ความรู้สึกใช้น้ำมาปลอบโยนกันเพราะฉะนั้นไพ่ Temperance ใบนี้ความรู้สึกที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างควรจะเอาน้ำเข้าลูบควรจะเอาความรู้สึกดีๆความร่มเย็นการคุยกันความห่วงใยความสบายใจคุยกันรู้สึกว่ามันเย็นคุยกันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของวุฒิภาวะเพราะฉะนั้นไพ่ Temperance ใบนี้ขอทำนายเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยว่าจะไม่ชัดเจนต่อไป ก็ยังได้คุยกันดีขึ้นขอตอบแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครก็ตามมีความรักที่มันโสดอยู่ไพ่ Temperance บอกว่าก็ควรจะค่อยๆคุยกันด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างคุยกันต่างฝ่ายต่างมีการเทน้ำให้แก่กันไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเนี่ยเทน้ำใส่ถ้วยของคุณอย่างเดียวเลย นะครับคุณก็ต้องเทน้ำใส่ถ้วยของเขาเช่นกันนะครับ โอเคไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยเข้ามาสำหรับชาวสีธาตุน้ำหมายท่านถ้าเกิดคุณโสดอยู่เนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับโสดแล้วสบายใจโสดแล้วมีความสุขโสดแล้วเหมือนกับไพ่9ถ้วยมีถ้วยหลายใบให้คุณเลือกเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของคนชาวสีธาตุน้ำหลายท่านว่าคุณมีโอกาสจะพบเจอความสุขเข้ามา พบเจอคนเข้ามาคุย มากมายมากหน้าหลายตาให้เราเลือกให้เราคุยให้เรายิ้มให้มีความสุขไปวันๆเพราะฉะนั้นใครหลายคนถ้าเกิดยังโสดและมีความสุขอยู่โสดแล้วสบายใจโสดแล้วยังสวยแล้วก็เป็นอย่างนี้ยังมีเสน่ห์มีคนมาดูแลมาอุปถัมภ์อยู่เนี่ยไพ่ใบนี้ว่าก็ค่อยๆเลือกช้าๆเจอคนที่ถูกใจจริงๆเจอคนที่อบอุ่นจริงๆก่อนเจอคนที่พร้อมจะมีเราในชีวิตแต่งงานหรือว่ามองเราว่าเขาเลือกเราเขาทำเขาดูแลเราได้เขาสามารถฟื้นฟูเขาเห็นคุณค่าตัวเราจริงๆก่อนก็ได้แล้วค่อยไปตัดสินใจสละโสดหรือคบกับใครก็ได้ เพราะฉะนั้นดวงของชาวสีธาตุน้ำเป็นท่านโสดแล้วมีเสน่ห์โสดแล้วมีคนเข้ามาคุยโสดแล้วมีคนเข้ามาจีบนะครับ เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิล ของชาวสีธาตุน้ำกันดีกว่าว่าแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับเรื่องของการงานการเงินด้วยนะครับ ก็ไพ่ขึ้นมาว่า you can go back to yesterday be in the present ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดมีอดีตเรื่องของความรักการงานการเงินที่มันแย่ยังไงก็ตาม เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ในอดีตหรอกครับอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดลงไป อะไรที่เราเคยทำผิดทำเสียใจหรือเคยผิดหวังเรื่องการงานการเงินความรัก ใดๆก็ตามไพ่ใบนี้เขียนว่า be in the present ทำในสิ่งที่ควรทำในปัจจุบันให้มันดีที่สุดอย่าไปคิดว่าเราเคยทำผิดพลาดแต่การที่เราอยู่กับปัจจุบันอยู่ตอนนี้นาทีนี้เดือนนี้มิตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนี้เนี่ยพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุด พยายามอยู่กับปัจจุบันอย่างตื่นรู้ เราอย่าไปจมอยู่กับอดีตเราเคยผิดพลาดยังไงก็ตามอย่าไปพูดถึงมันอนาคตก็ยังไม่เกิดอย่าไปคิดว่ามันต้องล้มเหลวหรือผิดพลาดหรือจะผิดพลาดอีกแต่ปัจจุบันนี้แหละถ้าทำให้ดีทำด้วยใจทำให้มันเต็มที่ทำด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นแข็งแกร่งและคิดว่ามันต้องดีทำด้วยพลังงานบวกๆทำด้วยสิ่งดีๆที่ออกมาจากหัวใจแม้กระทั่งความรัก เชื่อเถอะครับผมว่าปัจจุบันมันจะคือสิ่งที่มัน ต่อยอดเรื่องของอนาคตนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าจงอยู่กับปัจจุบันเราไม่สามารถย้อนกลับไปหาใครได้หรอก ถ้าเกิดเขาจะไม่รักยืนอยู่เฉยๆเขาก็รัก นะครับก็ขอบคุณชาวสีธาตุน้ำทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ